ค่ะซื้อดอกไม้ปักชำด้วยค่ะ ตะกี้ซื้อผลไม้แล้วล่ะ แล้วก็ซื้อของไหว้ละเหลือสุดอันนี้สุดท้าย อืมพวงมาลัยพวงใหญ่ด้วยแกเลือก <laughs> พวงเล็กก็มีก็ไม่เอาแกเอาพวงใหญ่อ่ะไปจัดไป นั่นไง เอาชุดใหญ่เลย อืม พวงเล็กๆก็มีไม่เอาเอาพวงใหญ่ ไม่เป็นไร ตามนั้นนะขอให้คุณโบโชคดีนะคะมีความสุขค่ะ นี่ไงเฮงๆต่างๆนี่ไงจัดแล้ว โอเค